สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้มาพบกับผมเนาะครับกับช่องนายกับช่องโยพันล้าน Channel หลงชื่อช่องตลอดเลย มื้อนี้ผมก็สิไปตลาดคือเก่าครับก็ แต่ว่ามื้อนี้สิ จะย่างไปครับมื้อนี้บ่เอารถไปแล้วเพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ ถ้าเอารถไปแล้วกลับมามันจะบ่มีหม้องจอดเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไปตลาดกันดีกว่าเนาะ เราฟ้าวย่างไปกันสายละ9 โมงกว่าแล้ว อันนี้ เป็นตลาดร้อยซอย32เนาะ ลาดพร้าว132แต่ว่าเราสิไปตลาดบางกะปิเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเอา ครับพี่น้องเราก็ย่าง ออกกำลังกายไปเรื่อยๆเนาะ เราก็บ่ต้อง รีบย่างอะค่อยๆย่างไปเรื่อยๆย่างชมวิวย่างดมควันรถไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ฮอดตลาดเองเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็ย่างถึงตะวันนาแล้วเนาะ ห้างตะวันนา แต่ก่อนห้างนี้คึกคืนนะพี่น้อง แต่ก่อนห้างตะวันนาห้างตะวันนานี่คึกคืนเนาะขายเสื้อผงเสื้อผ้าโอ้เต็ม แต่มาซุมื้อนี้ แบบนี้แหละครับ บ่คือเก่าแล้วซุมื้อนี้ สะพานอันสูงชัน ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดโลตัสใหญ่แล้วเนาะ location เดิมๆ พี่น้องอาจสิเบื่อแล้วก็ได้มั้ง ไปตลาดกันดีกว่าครับ
140
អត់លក់តែ150ទេ
โอ้ยสานี่ยับ
វាខាតច្រើន
ขาดច្រើនអី
តែសួរគេមក
J S C
90 មកទាំងអស់ហើយ
ตลาดคนหลายอีหลีพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย ไป กลับไปร้านเราดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ยืนท่าวินมอไซค์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องแล้วก็กลับมาฮอดร้านแล้วเนาะ มื้อนี้ว่าสิซื้อของน้อยว่าซั้น บ่น้อยเลยมื้อนี้ครับ ก็ หมด ประมาณ 1,400 1,500 คือเก่าล่ะครับ เพราะว่าเราก็ต้องซื้อของมาขายเนาะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อ น้ำส้ม ในโลตัสกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปกันครับ ขอโลตัสกันดีกว่าช้อปปิ้งก่อนช้อปปิ้งก่อน โอ้ยหนักตึบพี่น้อง โอ้ หนักหนักหนัก โอ้ยหม้อน้ำซุป ครับพี่น้องหลังจากที่ ผมล้างหม้อน้ำซุปเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็เป็นน้ำสะอาดเนาะ เป็นน้ำสะอาดครับ เดี๋ยว บัดนี้เราก็มาจัดการ ปรุงน้ำซุปกันเนาะ แต่ว่าผมสิ รวบรัดตัดตอนเลยดีกว่า มา แล้วผมก็สิให้พี่น้องเบิ่งตอนปรุงแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับพี่น้องหลังจากที่เราปรุงน้ำซุปเรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำซุปก็สิเป็นหน้าตาประมาณนี้แหละครับ อันนี้คือปรุงแล้วแล้วเนาะ ก็รอแต่น้ำซุปเดือดอย่างเดียวพี่น้อง ครับพี่น้องน้ำซุปเราก็ได้แล้วครับ น้ำซุปได้แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเปิดหน้าร้านกันเนาะ ครับพี่น้องคลิปนี้เราก็พอแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวมื้ออื่น ผมก็สิไปตลาดคือเก่าหั้นล่ะบ่หยุดครับมื้ออื่น บ่ได้หยุดไปลอยกระทงไสดอกมื้ออื่นน่ะ ขายของคือเก่าครับ ก็ กระทงก็คงสิ ลอยในใจเรานี่ล่ะเนาะ โอเคครับเดี๋ยว มื้ออื่น ผมสิไปตลาดผมสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ ให้กับคลิปของผมนะครับกับช่องโยพันล้าน Channel สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ